แต่ความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเนี่ยกลายเป็นประเด็นเรื่องคุณพิธาเพราะ เดือนธันวาคม มีกำหนดการที่จะไปไต่สวน ในสองคดี วันที่ ยี่สิบ เนี่ยคดีเกี่ยวกับกรณีถือหุ้นไอทีวี วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม กรณีเสนอแก้และก็รวมถึงการรณรงค์หาเสียงเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อวานนี้คุณพิธา ไปที่คณะพุทธศาสตร์มนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น และไปบรรยายพิเศษ และปรากฏว่าท่านผู้ชม การบรรยายก็มีเนื้อหาเกี่ยวกับความมั่นใจในการเลือกตั้งท้องถิ่นจะมีขึ้นในจังหวัดอุดรธานีหรือยังไงท่านผู้ชมฮะออกไปอุดรเนี่ยขออภัย
ไปอุดรด้วยขอนแก่นด้วยค่ะ
ออกขอนแก่นด้วยอุดรด้วย
ค่ะ
แต่ภาพที่เห็นก็คือ ที่ใครบอกว่าเป็นกรณีนายกรถแห่
อันนี้ อ่า
เราจะเห็นบรรยากาศว่าผู้คนต้อนรับคุณพิธากันเนืองแน่นนะ
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะอย่างตอนที่ไปที่ขอนแก่นเนี่ย ไปที่คณะมนุษยศาสตร์ใช่ไหมคะ น้องๆนักศึกษาก็มาขอถ่ายรูปกัน นี่ ตอนที่ไปอุดรธานีก็ไปบรรยายเหมือนกันนะคะ เป็นการบรรยายเรื่องก้าวต่อไปอุดรท้องถิ่น นี่ค่ะ
และเจ้าตัวก็ยืนยันว่าพร้อมจะขึ้นศาลรัฐธรรมนูญในเดือนหน้า เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลแต่ประการใดเนี่ย
ก็คงต้องเตรียมตัวอย่างเต็มที่นะครับไม่ได้มีความหนักใจแต่อย่างใดก็ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ศาลอยู่นะครับว่าการเรียกเรียกพยานจะเป็นอย่างไรนะครับและคำถามที่ข้อสงสัยที่ศาลสงสัยจะเป็นยังไงนะครับเราก็จะชี้แจงให้เกิดความกระจ่างมากขึ้นนะครับก็จะทำงานอย่างเต็มที่นะครับไม่กังวลใจแต่ก็ไม่ประมาทเช่นเดียวกันก็จะต้องทำให้ รัดกุมแล้วก็รอบคอบมากที่สุดครับ
อยากบอกกองเชียร์ว่าไงคะบางคนเขาก็รู้สึกแบบวิตกกังวลไปกับคดีของคุณพิธาด้วยเขาก็แบบอืมคุณคุณพิธาอยากอยากจะบอก เอฟ ซี ยังไงบ้างคะ
อ๋อก็ไม่ต้องกังวลใจครับเราก็พยายามต่อสู้อย่างตรงไปตรงมาอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ไขในเรื่องเกี่ยวกับส่วนตัวของผมหรือว่าในเรื่องของพรรคผมเชื่อว่าทุกอย่างชี้แจงได้อย่างสิ้นกระแสความสงสัยอยู่แล้วครับ